ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูเตาขนมทาโกะยากินะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรามาชมตัวเตากันก่อนเลย รอบๆตัวเตาครับ ตัวเตาจะเป็นสแตนเลสแล้วก็ตัว เบ้าหรือกระทะมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะมีทั้งหมด 28 หลุมครับ ก็คือใช้ง่าย เตาชุดนี้จะเป็นเตาใช้แก๊สครับ เราสามารถจุดแก๊สเหมือนแก๊สบ้านเราได้เลย ก็คือจุดตรงนี้แล้วก็ยิงแก๊สเข้าไป ส่วนต่อแก๊สยังไงครับมันจะมีวาล์วข้างหลัง เราต่อแก๊สเข้าข้างหลังครับ พอเราต่อแก๊สเสร็จเปิดแก๊สแล้ว เราก็สามารถจุดข้างหน้าได้เลยเตาตัวนี้ใช้ง่ายครับแค่จุดแก๊สก็ใช้งานได้เลย ส่วนตัวนี้สามารถ ยกถาดขึ้นมาก็ได้ เพื่อทำความสะอาดเช็ดล้างครับ อันนี้จะเป็นระบบข้างในแก๊ส อันนี้จะเป็นระบบแก๊สแบบท่อ สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็เจาะรูเพื่อให้แก๊สระบายขึ้นในทั่วเตาครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเตาจะเป็นสแตนเลสทั้งตัวครับ แล้วก็ส่วนถาดจะเป็นอลูมิเนียมครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook เตาเครป Byboy จำกัดบุตรเลิศการช่างครับ สวัสดีครับ